สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ กับช่องขวัญชัยเกษตรมือใหม่ผม วันนี้ก็มานี่ครับ อัปเดตใบชุดที่2ครับผม ใบชุด2รอบนี้ก็มีอยู่ผม 2 3 4 4 5 ใบ ก็เดินดูต้นคอดินด้วยนะครับผม ต้นนี้ก็แผลเก่าก็ดีขึ้นครับ แต่ก่อนก็เยิ้มเป็นแผลนี่ก็มีบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวก็ค่อยผสมยามาราดนะผม ต้นนี้ก็โอเคแล้วครับ ดีขึ้นแล้ว นี่ครับ ถ้าเห็นยอดก็แสดงว่าระบบของเขาก็ดีขึ้นครับผม ดูครับ นี่ก็คือใบชุดที่2เหมือนกันนะผม เห็นไหมครับ สังเกตต้นไหนที่ป่วยนี่สังเกตได้ง่ายครับ ใบจะเล็ก เพราะรากหาอาหารไม่ค่อยดีครับ เหมือนต้นนี้ครับผม ใบชุดเก่าร่วงหมดแล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วก็แตกยอดใหม่ แตกทั้งต้นนะผม แล้วก็ร่วงทั้งต้นเหมือนกันนะ แต่ก็โอเคแล้วครับผม น่าจะรอด ใบชุดใหม่มาก็สวยดีครับ ไปครับ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆผม อัปเดตใบชุด2ก็ประมาณนี้เกือบทั้งต้นแล้ว ทุกต้น ทั้งแปลง ต้นนี้ก็ฟื้นแล้วดีแล้ว ดูครับยอด ก็อยู่ประมาณนี้ครับใบชุด2เหมือนต้นนั้นที่ป่วยก็เดี๋ยวพาเดินไปดูนิดนึงครับ ก็ดีขึ้นแล้วครับผม ใบชุดเก่าก็ร่วงหมดแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวแต่ใบชุดใหม่ ใบชุด2นี้ผมก็ฉีดธรรมดาปกติครับ ยารา ยาหนอน ยาเพี้ย แล้วก็บวกสูตรเสมอไปด้วยผม ทางใบ ก็มีธาตุรองเสริมด้วยนิดหน่อยครับผม สะสมอาหารไปด้วยครับผม อันนี้น่าจะใบไหล เห็นไหมครับ ใบก็ รุ่นเดียวกันเกือบทุกต้นครับผม นี่ก็ทุเรียนเล็กเสียบข้างตอนนี้ ยอดก็แตกสวยเหมือนกันครับ ดูครับ รอยเสียบ ตอนนี้กลืนใหญ่กว่าต้นหลักอีกครับผม ทางดินก็ช่วงนี้ผมก็ใส่ สูตรเสมอครับแต่ใส่ไม่เยอะครับผม ใส่เยอะเดี๋ยวกลัวใบไหล ช่วงนี้ก็ต้องทำให้ใบมัน เล็กกว่าใบชุดแรกลงมา สักนิดครับผมเพื่อที่จะ เวลาสะสมอาหาร มันก็จะได้ไม่ต้องสะสมเยอะครับผม เต็มเร็ว ถ้าใบใหญ่เดี๋ยวเต็มช้าครับผม ดูครับเพียไก่แจ้ก็ลง นี่ผมก็ฉีดไปเกือบ10 วันแล้วผมอีกสัก 3-4 วันก็ต้องฉีดอีกสักรอบครับผม ก็ใบเพใบดาบส่วนมากก็ เพสลาดนะผมใบดาบก็ช้าก็ไม่มีไม่กี่ต้น ดูครับ นี่ครับถ้านี่กลางก็น่าจะสุดแล้วครับผม นี่มันนี่ก็สุดแล้วไม่ต่อแล้ว ก็รอ แก่อย่างเดียวครับผม พอรอแก่ก็ทำใบชุด3ต่อครับ แต่ก็น่าจะใช้เวลาอีก เดือน กว่าๆนู่นนะครับ ถึงจะได้ใบชุด3ดูครับ มีต่อด้วยผม ถ้าโดนต่อยเข้ามานี่รู้เรื่องเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ เหมือนกันนะผม ก็เดินมาทะลุข้างล่างนะครับ ก็โอเคผม สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต ใบชุดที่2ครับผม ก็ ทำได้ประมาณนี้นะผม มือใหม่ครับ ค่อยว่ากันไปปีต่อปีครับผมชุดต่อชุด ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรืออัปเดตอะไรผม สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตใบชุดที่2ให้ดูครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ